สวัสดีครับ ผม point เป็นที่ปรึกษาสุขภาพจิต ฝึกอดทนกับความไม่แน่นอน โดยธรรมชาตินะครับ จิตใจของเราจิตใจของมนุษย์เนี่ยชอบควบคุม ชอบทำนาย ชอบคาดการณ์คาดเดาเหตุการณ์ต่างๆ แล้วเราก็จะรู้สึกพอใจ หากเราคิดว่าสิ่งที่เราทำนายเนี่ย อืม เราเก็ตภาพแล้ว เราเดาถูก เรามองเกมออก แต่ในชีวิตย่อมมีหลายสิ่งหลายเหตุการณ์หลายสถานการณ์ ซึ่งเราไม่มีทางรู้ความจริงได้เลย เราเพียงแค่ทำได้คืออยู่กับปัจจุบันและยอมรับเมื่อวันนั้นจะต้องเกิดขึ้น ดังนั้นเวลาเราเกิดความอึดอัดใจ ไม่สบายใจ กระวนกระวายใจ คิดมาก คิดฟุ้งซ่าน คิดวิตกกังวลใจ ต่อสิ่งที่เรายังไม่รู้คำตอบแน่ชัด นี่จึงเป็นโอกาสดีที่จะมาฝึกใจฝึกตนนะครับ ดึงใจกลับมาอยู่กับปัจจุบันก่อน ให้รู้ว่าการคิด คิด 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 ครุ่นคิด มันไม่ได้ช่วยอะไร มันเป็นภาพลวงอย่างหนึ่งในทางจิตวิทยา เพราะมันทำให้รู้สึกว่า อ๋อ เราได้คำตอบแล้วนี่ แต่จริงๆแล้วสักพักหนึ่งไม่เกินห้านาทีคุณก็วิ่งกลับมาคิดวิเคราะห์ใหม่อีกรอบ เห็นไหมฮะ ดังนั้นเราต้องฝึกใจให้อดทนกับสิ่งที่ไม่มีความแน่ อ่ะ ที่มีความไม่แน่นอนให้เป็น หากเราอดทนกับสิ่งนี้ สิ่งเหล่านี้ได้ เราก็จะรู้สึกว่าเรามีพลัง มีอำนาจ มีศักยภาพ ที่จะจัดการกับเหตุการณ์หรือสถานการณ์ต่างๆได้หมด ไม่ว่าเราจะรู้ก่อนหน้าหรือไม่ก็ตาม คนที่รู้สึกอย่าง อย่างนี้ได้นะครับ คนที่รู้สึกแบบนี้ได้ ที่คิดแบบนี้ได้เนี่ย ก็อาจจะเรียกได้ว่าเขาเป็นคนที่รู้สึกว่าเขามีพลังและอำนาจเหนือชีวิตของตัวเขาเอง และเนี่ยแหละช่วยให้เราดำเนินชีวิตจากพื้นฐานที่มีความเข้มแข็ง และมีความอะไรอะพร้อมทางจิตใจนะฮะ อย่าพยายามควบคุมสิ่งอื่นมากเกินไป กลับมาควบคุมใจตนเองกันดีกว่านะครับ ฝากเป็นข้อคิดในคลิปวันนี้ด้วย ขอบคุณครับ